สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยังอยู่กับผมและที่เฟชชี่กิรติอนันต์ตวนชัยนะครับเรามาที่เฟชชี่ข้างๆผม
สวัสดีครับ ครับ ครับ
นะครับนักการตลาดซึ่งจะเป็นขุนพลสำคัญที่วางระบบ
ครับ
ของการกระจายสินค้า วางระบบของรายได้ให้กับ dealer แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมพรสวรรค์ใบบางนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเฟชชี่จำกัด ครับผม
นะครับการขายในปัจจุบันเนี่ยครับถือว่าต้องนะครับนำสินค้าไปถึงมือของผู้บริโภค โดยผ่านช่องทางนะครับข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม เราอาจจะเรียกว่ายีปัวซาปัวนะครับหรือว่า
ใช่ครับ
dealer คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม
ครับ
นะครับระบบของนะครับเฟชชี่นะครับมีความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
ก็คือหมายความว่าคนที่ไม่มีต้นทุนในการทำธุรกิจนะครับ เราก็สามารถให้ partner หรือว่าหากลุ่ม partner นะครับทำธุรกิจกับเราได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนทำธุรกิจ
อืม
โดยที่เขาไม่ชำนาญในการทำธุรกิจใช่ไหมครับ ในแต่ละเขตและแบบแต่ละพื้นที่
อืม
นะครับ เรากำลังหากลุ่ม partner เพื่อจะสร้าง dealer ในแต่ละจังหวัด
อ๋อ
ครับผม
นะครับคำว่า partner นะครับแล้วก็ dealer มันต่างกันยังไงครับของเฟชชี่เนี่ยครับ
ก็คือหมายความว่า partner ก็คือกลุ่มคู่ค้ากับเราครับหมายความว่าตอนนี้ก็คือเรากำอ่าเราสร้างกลุ่มฝ่ายขายขึ้นมา
อ่า อืม อืม
โดยที่เขาไม่ได้มีต้นทุนในการทำธุรกิจ
อืม
ใช่ไหมครับแต่เขามีความรับผิดชอบในการสร้าง dealer
อืม
ของแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็เลยสร้างกลุ่ม partner
อืม
อ่าให้ให้เฉพาะเฉพาะกลุ่มแล้วก็ให้เฉพาะอ่าจำนวนจำกัดในส่วนนี้นะครับ
อืม อืมอืม
เพื่อจะสร้าง dealer ของแต่ละจังหวัดแต่ละศูนย์
อืมอืมอืม
ตรงนี้ครับ หมายความว่าอ่าการทำการทำการขายหมายความว่าเราจะสร้าง dealer เป้าหมายของเรานะครับของของฝ่ายขายนี่คือต้องการสร้างกลุ่ม
อืม ครับ
dealer
อ่าฮะ
ของแต่ละจังหวัดให้เกิดขึ้น
อืม
โดยให้กลุ่ม partner เนี่ยเป็นคนดูที่ดูแล
อืม
dealer ของแต่ละจังหวัด
หมายความว่า partner เนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้องมาลงลงเงินถุงเงินถัง
ใช่ครับ partner จะเป็นใครก็ได้
อ่า
จะเป็นคนไหนก็ได้ครับที่มีกลุ่มการค้า
ยกตัวอย่างเช่นผมก็ได้
ใช่ครับ
อ่านะครับเมื่อผมนะครับอ่าผมเป็น
อ่า
partner พอดีผมมีร้านน้องสาวผมใหญ่กุ๊กไก่เนี่ยเขาเป็นร้านขายของชำอยู่
ใช่ครับ ร้านขายของชำเลยอ่าฮะ
อ่า นะครับอันนั้นจะเรียกว่า dealer
นั่นคือ dealer ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้านะครับผมนำยกตัวอย่างเช่นนำผงซักฟอกไหนเนี่ยครับผ่านผมไปนะครับแล้วบอกว่าน้องกุ๊กไก่นะครับมีผงซักฟอกหนึ่งดีมากนะนะครับแล้วแนะนำไปยังนะครับน้องกุ๊กไก่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม ใช่ครับ ครับ เกิดอ่าก็คือหมายความว่าทุกซองนะครับหรือว่าตอนนี้คือมีมีสินค้าแค่อ่าไนท์นะครับต่อไปจะมีสินค้าของเฟชชี่เกิดขึ้น
อืม ครับ อ่า
ทุกซองทุกชิ้นนะครับที่เกิดสินค้าจากเฟชชี่ทั้งหมดเลยก็คือพี่อ่าหลังจากที่
อ่า อ่า
dealer สั่งสินค้าทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พี่พี่กิรติเองเนี่ยจะได้อ่าเขาเรียกว่าอ่าจำนวนชิ้นต่อซอง
อ่า อ่า
นะครับอย่างเช่นอ่าของไนท์เนี่ย
อ่า
ของไนท์นะครับ
ครับ
ราคาขายอยู่ที่ ร้อยยี่สิบบาท หรือสูงกว่า
ครับ
ร้อยยี่สิบ หรือประมาณแปดสิบถึงร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมครับแต่พี่พี่กิรติเนี่ยจะได้ต่อซองที่ส่งไปทันทีอยู่ที่ประมาณห้า
ครับ ครับอ่าฮะ
ห้าสิบแปดบาท
อ๋อ
ห้า ห้าบาทถึงแปดสิบสตางค์ประมาณนี้ครับ
ได้กี่ครั้ง
ทุกครั้งเลยครับที่มีการสั่งครับผม
ตลอดชาติเหรอ
ตลอดชาติตลอดชีวิตที่มีการสั่งตล้อดที่เฟชชี่ยังอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ทำการค้าเพื่อจะสร้างครับผม
โอ อีก นี่คืออีกหนึ่งความสุดยอดนะครับของระบบนะครับที่นะครับน้องพรสวรรค์ใบบางซึ่งเป็นขุนพลทางด้านการวางระบบ
ใช่ครับ
นะครับได้ดีไซน์ระบบขั้นเทพนะมาให้กับ dealer ก่อให้เกิดรายได้เกิดขึ้นนะครับทั้งตัวผู้ผมเรียกว่า
ครับผม
partner หรือว่าผู้ร่วมค้ากับ dealer นะครับก็คือ
partner ครับผม
dealer จะเป็นคนนะครับพาสินค้านี้ไปยัง end user ด้วย
ใช่ครับซึ่ง dealer เองนะครับการกระจายสินค้าของ dealer ก็ใช้ในกลยุทธ์คือบริษัทเองเนี่ยได้ทดลองจังหวัดของบึงกาฬเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ทำการตลาดโดยทำการขายโดยการเอาเอาเอาสินค้าเนี่ยวางให้กับ
ครับ
dealer ของของจังหวัดนั้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกระจายสินค้าโดยใช้กลยุทธ์ในการกระจายสินค้าเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ครับ
ถึงผู้บริโภคโดยตรงเลยทางบ้านเลย
ครับ อ่าอ่าฮะ
ซึ่งกระจายไปแต่ละเขตอำเภอตำบล
ครับ ครับ
และก็หมู่บ้าน
อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ dealer เองเนี่ยในยอดขายของ dealer นะครับ
อืม
สามารถสะสมแต้มนะในครั้งต่อไปนะครับในสินค้าของเฟชชี่
ครับ ครับ ครับ
สะสมแต้มแล้วมีของรางวัลตอนนี้คือโปรโมชั่นของบริษัทนะครับของของของฝ่ายขายนะครับ
อ่า อืม
ก็คือสะสมแต้ม ห้าแสน แต้มนี่คือหมายถึง
อืม
ห้าแสน ชิ้นส่วนนะครับหรือว่าชิ้นเนี่ย
อืมอืม
คุณสามารถสะสมแล้วรับรถรับรถที่มูลค่าประมาณ สามแสน ถึง สองแสน ถึง สามแสน ได้เลยครับตรงนี้ตลอดนะครับสะสมไปเรื่อยครับของ
อ๋อ
dealer
นะครับหมายความว่านะครับเราสามารถนะครับสะสมสิ่งเหล่านี้นะครับกลายเป็นแต้มแต้มก็มันเป็นโปรโมชั่นกลายเป็นรถยนต์ได้
ใช่ครับอันนี้เราเรามอบให้กับกลุ่มผู้ค้าของ
นะครับ
dealer กับเรา
อ่ะ
ซึ่งจำนวนนี้นะครับ dealer เองเนี่ยเราเปิดในจำนวนจำกัดของแต่ละเขตแต่ละจังหวัด
อืม ครับอ่าอ่าฮะ
นะฮะแต่ที่ partner เองนะครับ
ครับ
partner เองเนี่ยยิ่งยิ่งมีการเปิด dealer ที่มากขึ้น
ครับอืม
มีการปกครองที่มากขึ้นนั่นแหละครับคือหุ้นส่วนกับบริษัทเองนี่คือฝ่ายขายที่ต้องการสนับสนุนให้
ครับ โอ้
partner กับ dealer เนี่ยทำงานร่วมกันเพื่อกระจายผู้บริโภคให้มากขึ้นถึงผู้บริโภคให้มากขึ้น
อืม อืมอีกหนึ่งความสุดยอดของระบบเลยครับ
ตรงนี้ครับ ใช่ครับซึ่งต่อไปนะครับก็อาจจะมีการอ่าอย่างเช่นจังหวัดบึงกาฬนะครับมีการจัดโปรโมชั่นแจกทองให้กับกลุ่มอ่า
อืม
dealer ย่อยของจังหวัดนะครับ
ครับอืม
ตรงนี้เองก็เป็นจุดขายอีกรูปแบบหนึ่งของบริษัทสร้างขึ้นมาครับผม
อืม อ๋อนะครับครับตอนนี้นะครับ มีกลยุทธ์หลากหลายรูปแบบนะครับทั้ง partner ทั้ง
ครับผม
dealer นะครับนอกจากนั้นมีกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะครับรถยนต์มาด้วยทองมาด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านการตลาดที่ขั้นเทพขนาดนี้แล้วเราจะนะครับสู้กับกลยุทธ์ทางด้านการตลาดของแบรนด์ใหญ่ๆได้ยังไงครับ
หมายความว่าอย่างนี้นะครับก็คือการทำแบรนด์ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่
อืม อืม
ที่ที่ทำการตลาดนะครับก็คือหมายความว่าต้องใช้ทุนและงบประมาณสูง
อืม
ในการทำการตลาดแล้วก็ต้องทำในเรื่องของ
อืม
อ่าอะไรฮะสถานที่การวิจัยการในการตลาดเนี่ยเยอะใช่ไหมครับ
ครับ ซึ่งมันกลายเป็นต้นทุนเข้ามาในสินค้าเลยนะนั่น
ใช่มันเป็นต้นทุนที่จะต้องจ่ายจากสินค้าเนี่ยจริงๆต้นทุนสินค้าที่ให้บริโภคเนี่ย
<laughs> เออ อะฮะ
นะครับแต่ของเราเองนะครับก็เปรียบเหมือนอ่าเขาเรียกว่าปลาเล็ก
อืม
แต่ได้ทุกที่ก็คือปลาเล็กแต่ไปอย่างรวดเร็ว
ครับ อืม
แล้วไปได้ทุกที่
อืม
แล้วก็จ่ายสินค้าแล้วก็จ่ายรายได้ให้กับกลุ่มผู้บริโภคจริงๆแม้แต่
อือฮึ อืม
dealer dealer จังหวัด
อืม อืมอือฮึอืมอืม
อำเภอตำบลหรือร้านค้า ในส่วนนี้นะครับเราก็มีของรางวัลให้ด้วยเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างยอดหรือว่าสร้างผลงานขึ้นมาได้
ครับ ครับ ครับอือฮึ
ใช่ครับตอนนี้เองเนี่ยในฝ่ายขายเนี่ยก็จะสร้างกลยุทธ์แบบนี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อจะทำให้อ่าสินค้าเนี่ยไปถึงผู้บริโภคอย่างแท้จริง
อืมอือฮึๆ
นี่คือกลยุทธ์ของเราครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับก็ก็พูดง่ายๆคือเป็นการอ่าเขาเรียกว่าทฤษฎีป่าล้อมเมืองกลยุทธ์กับอ่าป่าล้อมเมืองก็คือตีการตลาดกลุ่มนอกก่อน
อืม
นะครับเพื่อให้เป็นจุดเด่นแต่ว่าไปอย่างเรียบง่ายแต่ขอให้มียอดขายอย่างแน่นอนนี่ครับผม
อือฮึ อืมอือฮึ นักการตลาดผู้บริหารแบรนด์ใหญ่ ๆ นะครับ มาฟังคุณพรสวรรค์ได้บ้าง ผมมั่นใจว่าเก้าอี้ร้อนนั่งไม่ติดแน่ ๆเลย
อ๋อครับ
เพราะว่านะครับแบรนด์นี้จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผงาดขึ้นมาเทียบเคียงกับแบรนด์ของคุณ อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมในช่วงท้ายนี้ครับ
ครับผมจังหวัดนี้นะครับก็คือจังหวะก็คือบริษัทเฟชชี่เองเนี่ยก็ต้องขอบคุณในฝ่ายบริหารแล้วก็บอร์ดผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสฉะนั้นเองเนี่ยเฟชชี่เป็นการเริ่มต้น แต่ว่า มีการทดลองแล้วก็ล้มลองลองลองวิธีการดูแล้วนะครับลองผิดลองถูกแต่วิธีการเนี่ยมันทำได้สำเร็จนะครับสร้างยอดขายให้ได้แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับ
ครับ ครับ
dealer แต่ละจังหวัดกลุ่มคนแต่ละจังหวัดที่มีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ร่วมทำธุรกิจกับเฟชชี่แม้แต่
ครับ
partner ใครก็ได้ครับที่มีความรับผิดชอบแล้วก็
อืม
ยอมรับในการธุรกิจกับเรา
ครับ
partner นะครับผมผมบอกข่าวดีนิดนึงนะอีกอีกนิดนึงได้ไหมฮะบอกข่าวดีนิดนึง
ได้ยาว ๆ เลยครับ
อ่ะครับผมก็คือ partner ณตอนณเวลานี้นะครับก็คือใครก็ได้ที่สามารถที่จะนำสินค้าเนี่ยให้กับกลุ่มบริโภคอย่างเช่นเป็น dealer นะครับต่อละหนึ่ง
อืม
dealer เนี่ยหมายความว่าตอนนี้เฉพาะไนท์นะครับเฉพาะไนท์เนี่ยก็คือ
อืม ครับ
หนึ่งพัน ลัง
ครับ
เอ้ยหนึ่ง สี่ร้อยลัง
ครับ
สี่ร้อยลังในราคา หนึ่งพัน กรัม
ครับ
นะครับสี่ร้อยลังก็มีทั้งหมดสิบสองซอง
อา ครับ
อ่าก็คือหมายความว่าสี่ร้อยขั้นต้นนะครับก็คือหมายความว่า ขั้นต่ำเลยเราให้ลงทุนกับเราอยู่ที่
ครับ
สองแสนสองหมื่นแปดพัน
ครับ
บาท
ครับ
สำหรับ dealer แต่ละจังหวัดนะครับเปิดโอกาสให้ตรงนี้นะครับแต่
ครับ
partner เนี่ยจะได้ผลตอบรับทันทีเวลาที่คุณไปแนะนำนะครับบอกให้เปิด dealer หรือว่า
ครับ
อ่าอย่างอย่างพี่ลิติเนี่ยมีน้องสาวมีคนที่ทำยี่ปั๊วซาปัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
เราก็สามารถบอกได้เขามีฐานตลาดลูกค้าเยอะพี่กีรับทันที
ครับ
สองหมื่นแปดพัน บาท
โอ้โฮ นะครับ ผมจัดการเลยหลังหลังไมค์ได้เลยครับ
ตลอดชีวิต แค่นะครับอันนี้ต้องหลังไมค์ครับอันนี้ต้องวิธีการนะครับผม
หลังงานได้เลยครับ เสร็จรายการนี้ผมจัดการเลยครับ
อ่ะฮะ ครับผมอันนี้เปิดโอกาสให้นะครับ
สองหมื่นสองหมื่นแปดเลย
สองหมื่นแปดพัน บาทในในราคาอ่าสี่ร้อยลังแค่นั้นเองครับ
ฮอตจริงๆครับโปรโมชั่นนี้
แต่ถ้าเป็น ครับผมแต่ถ้าเป็น หนึ่งพัน ลังนะครับ
ครับ
ก็อันนี้แค่สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยลังเนี่ยสองหมื่นแปดพันนะแต่ถ้าเป็น
อืม ครับ
หนึ่งพัน ลังและไม่ฐานบริโภคที่แน่นอน
ครับ
คุณดูแลเนี่ยเท่ากับทรัพย์สินของคุณเลยครับ
อืมสุดยอดเลยครับโปรโมชั่นนี้ฮอตและแรง
ตัวนี้ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ดีใจนะครับคุณพล ซี อี โอ นะครับผู้วางแผนการขายหรือว่าผู้จัดการการขายของเฟรชชี่นะครับได้มามอบโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับ
ครับ
dealer ให้กับ partner ให้กับผู้บริโภคด้วยเดี๋ยวน้องเขานะครับจะแวะเวียนมาที่สตูดิโอของเราบ่อยๆแล้วก็มาออกรายการมอบโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับเราวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม